สวัสดีครับ พบกับผมทนายสิงหนาถแสงชยานะครับ หรือทนายเท่ห์ ทนายที่ชื่นชอบในคดีอุบัติเหตุ รถยนต์นะครับและการประกันภัย และก็ขายประกันภัยรถยนต์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีสาระข้อมูลประกันภัยดีๆนำมาฝากทุกท่านที่เป็นผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ หัวข้อที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ คือรถยนต์ที่มีการเอาประกันภัยประเภท2บวกหรือ3บวก จำเป็นจะต้องมีการติดกล้องหน้ารถและหลังรถ นะครับ เหตุใดนะครับผมถึงพูดเช่นนั้น เราเริ่มต้นที่ความคุ้มครองของประกันภัยประเภท2บวกและ3บวกครับ บริษัทจะให้ความคุ้มครองก็ต่อเมื่อ 1 ก็คือมีเงื่อนไข 2 ประการนะครับ 1 ต้องเกิดจากการชนกับยานพาหนะทางบกและ2นะครับผู้เอาประกันภัยต้องแจ้งให้ทราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นยานพาหนะทางบกนั้นด้วยนะครับ ในเงื่อนไขประการแรกนะครับ จะต้องเกิดจากการชนกับยานพาหนะทางบก ซึ่งยานพาหนะทางบกเนี่ยนะครับ มีความหมายค่อนข้างที่จะกว้าง รวมถึงนะครับที่จดทะเบียนได้หรือจดทะเบียนไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ รถยนต์รถจักรยานยนต์ นะครับ รถอีแตน รถไถ รถพ่วง รถ หัวลากนะครับ รถรางนะครับ อันนี้อยู่ในความหมายของยานพาหนะทางบกทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือในเงื่อนไขประการที่2ครับ ก็คือผู้เอาประกันภัยจะต้องสามารถแจ้งให้บริษัทผู้รับประกันภัยทราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ คำว่าแจ้งให้ทราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้เนี่ยมีความหมายอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับ การแจ้งให้ทราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งก็คือแจ้ง ให้บริษัททราบถึงตัวบุคคลผู้ขับขี่ยานพาหนะทางบกที่เป็นคู่กรณีของเรา ยกตัวอย่างประกอบอย่างนี้ครับ อย่างเช่นกรณีรถยนต์ของเราที่มีการเอาประกันภัยประเภท2บวกและ3บวกไว้นะครับ ต่อมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุก็คือมีรถยนต์แล้วกันนะครับ รถยนต์มาชนรถของเราเนี่ยแล้วก็หนีไป นะครับ อันแรกคือเราสามารถแจ้งให้ทราบได้ไหมว่าคนขับขี่รถยนต์ที่เป็นยานพาหนะทางบกที่ชนกับเรานั้นคือใครนะครับ ถ้าแจ้งไม่ได้ก็มาดูการแจ้งรูปแบบที่2นะครับ แจ้งรูปแบบที่2คือแจ้งให้บริษัทผู้รับประกันภัยทราบถึงหมายเลขทะเบียนยานพาหนะทางบกที่เกิดชนกับรถยนต์ของเรา ประเด็นที่มีปัญหาในข้อนี้นะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับ ผู้ใช้รถบางคนเขาก็เอาสติกเกอร์ นะครับมา ติดนะเพื่อเปลี่ยนหมายเลข ในป้ายทะเบียนนะครับ จากหมายเลขหนึ่งกลายเป็นอีกหมายเลขหนึ่งหรือในกรณีของรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีแมส มาปิดนะครับ หรือเอาวัตถุอะไรบางอย่างมาปิดหมายเลขทะเบียนทั้งหมดนะครับ ไม่ให้เราเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันที่เกิดการเฉี่ยวชนกับเราเนี่ยนะครับ หมายเลขทะเบียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าในกรณีอย่างนี้นะครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถแจ้งให้ทราบถึง ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ว่าเขาคือใครนะครับ และ 2 เราก็ไม่สามารถทราบว่ารถจักรยานยนต์ ที่ขับขี่มาชนเราแล้วหนีไปนั้นนะครับ คือรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนอะไร ทีนี้นะครับ การแจ้งนอกจาก 2 รูปแบบที่ผมว่ามานะครับ ก็คือการแจ้ง ตัวบุคคลผู้ขับขี่นะครับ ว่าเขาคือใครชัดเจนเลยนะครับ หรือการแจ้งหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ที่เป็นยานพาหนะบกมาชนเรา ถ้าหาก 2 กรณีนี้เราไม่สามารถแจ้งได้ เรายังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการที่จะแจ้งให้บริษัทผู้รับประกันภัยทราบถึงว่าพาหนะทางบกนั้นคือใครนะครับ ก็คือการแจ้งด้วยรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอนะครับ ที่สามารถแสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่ารถยนต์คันเอาประกันภัยได้เกิดการเฉี่ยวชนกับยานพาหนะทางบก ดังนั้น นะครับ ถ้าหากรถยนต์ของเรานะครับที่มีการเอาประกันภัยประเภท2บวกและ3บวกไว้นะครับ เกิดอุบัติเหตุในต่างจังหวัด ซึ่งแน่นอนนะครับ เราไม่สามารถทราบได้ว่าคนขับรถ ยานพาหนะทางบกคันนั้นนะครับ ที่เฉี่ยวชนกับเราแล้วหลบหนีไปเนี่ยเป็นใคร2นะครับ เป็นไปได้ยากนะครับที่เราจะสามารถจำทั้งหมวดอักษรหมวดตัวเลขและก็หมวดจังหวัด ได้นะครับ ดังนั้นนะครับหากเรามีการติดนะครับกล้องด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยนะครับ มีโอกาสมากนะครับ ที่ภาพที่เราที่กล้องหน้ารถและหลังรถจะสามารถจับภาพ นะครับ ทั้งตัว รถยนต์เองนะครับ ทั้งตัวยานพาหนะบกที่มาชนเรานะครับ หรือแผ่นป้ายทะเบียนที่มีการติดไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ หากเราสามารถมีรูปถ่าย และหรือนะครับมีคลิปวิดีโอไปแสดงต่อ บริษัทผู้รับประกันภัยประเภท2บวกและ3บวก นะครับที่เราเอาประกันภัยไว้เนี่ยนะครับ ได้บริษัทผู้รับประกันภัยจะต้องให้ความคุ้มครอง โดยจะต้องทำการซ่อมรถของเรานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นที่มาที่ไปของหัวข้อที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ว่าถ้าหากท่านนะครับได้ซื้อประกันภัย หรือซื้อความคุ้มครองการประกันภัยรถยนต์ไว้ที่เป็นประเภท2บวกและ3บวกนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องติดกล้องหน้ารถนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ หากไม่ได้ติดไว้นะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ถ้าแจ้งคู่กรณีไม่ได้แจ้งหมายเลขทะเบียนไม่ได้นะครับ ไม่มีรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอ เพื่อแจ้งให้กับบริษัทผู้รับประกันภัยของเราเนี่ยนะครับ จะไม่เข้าเงื่อนไขในข้อที่ 2 ก็คือว่า ไม่สามารถแจ้งให้บริษัทผู้รับประกันภัยทราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ กรณีอย่างนี้บริษัทผู้รับประกันภัยก็จะไม่ทำการซ่อม ให้รถของเรานะครับ อันนี้ก็เป็น สาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการประกันภัยรถยนต์นะครับ ที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าหากวันหน้านะครับ ผมมีประเด็นนะครับ หรือข้อมูลสาระประกันภัยดีๆนะครับ จะนำมาเสนอทุกท่านผู้ใช้รถใช้ถนนในลำดับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ